สวัสดีครับ ผมนายพงศกรดวงตาครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ ครับผม
วันนี้จะมาต่อวงจร
วงจรอะไรครับ
ควบคุมกระบอกสูบแบบอัตโนมัติครับ
ครับผม
ใครต่อใครต่อใครต่อใครมั่ง
เนี่ยต่อหมดเลยแกคนสุดท้ายอ่ะ
อะตอมเนม
แล้วใครแล้วช่างต่อใครอ่ะ
<laughs>
โอเคแฟน
มันใจหลายวะ ไม่เธอคนสุดท้าย
อันเปิดต่อแขน
โอ้กิโลวัตต์วะ
เออ
เตรียมตักมา
เงียน
ปอคนสุดท้าย
กีตาร์สายพุทธอ้าว เนม
เอา
เนม กีตาร์สายพุทธ ฮะ มาเนม มาเกม เป็นเท่าไรวะ300อ๋อ
กีตาร์สาย
ของคิงอ่ะ แม่นที่ไหน ถูกต้องแล้วครับ อืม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  กาเขียนจื่ออยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปยิบไปเลยว่ารองเท้าวางโต๊ะเลย ผมตกใจผมต่อยนะ ผมหายตกใจผมต่อยนะ
กดลมไหน อ้าวต่อผิดครับ เอากดสวิตช์เตียนี่กดสวิตช์หน้าต่าง กดนี่ไง ต้องกดสวิตช์เตียเออแล้วปล่อยไหม
ปล่อยปุ่มปล่อยปุ่ม
ครับ